สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่นอนของเราในคืนนี้ค่ะ วันนี้เรามานอนกันที่บ้านกะเหรี่ยงนะ มา มา นี่บ้านหลังนี้เลย เป็นบ้านกะเหรี่ยงเก่าแก่ที่ไม่ใช้ตะปูเลยสักตัวนะคะ เขาบอกว่าใช้แบบเนี้ยในการแบบต่อกับไม้เนาะ เรามานอนบ้านของคุณยอยเที่ยวตามงบค่ะ อันนี้คือชื่อเจ้าของบ้านนะคะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนด้านบนดีกว่า อุ้ย <laughs> เกือบล้ม เขาก็จะมุงเป็นใบตองกอเนาะ ใบตองกอแล้วก็แบบใช้ไม้ฟากแบบนี้นะคะ บ้านเขาถือว่าสะอาดนะ มาดูข้างในกัน นี่ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ ที่นอนจะมีสองที่นะคะ ห้องนี้สามารถนอนได้สองคนเนาะ อุ้ย เขามีแบบนี้ให้ด้วย มีแก้วไม้ไผ่ให้ด้วยนะคะ ห้องเขาแบบมีปลั๊กไฟแล้วก็มีไฟให้ด้วย นี่ นี่ นี่สามารถแบบผิงไฟตอนกลางคืนได้ด้วยนะคะ คืนเนี้ยน่าจะหนาวมากๆแน่ๆเลย เดี๋ยวเราก็จะนอนตรงนี้ อันนี้คือที่นอนของพีทนะคะ เรานอนได้สองคนเนาะ ประมาณนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นบ้านกะเหรี่ยง อากาศเย็นมากๆนะ ที่บ้านหนองเขียว ตำบลห้วยโป่ง จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ จะเป็นบ้านกะเหรี่ยง ใครสนใจนะคะ เดี๋ยวพีททิ้งรายละเอียดไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะคะ